เอา
ผู้ชายคนนี้นี่
ชอบนอนโซฟาเออ
ผู้ชายคนนี้เป็นแบบพิเศษจริงๆนะ
พิเศษพิเศษ
ผมเชื่อว่าถ้านั่งคุยกันไปเรื่อยๆเนี่ยจะเจอเรื่อง
เรื่องอีกอะ
จะเจอเรื่องน่าประหลาดใจมากมายทีเดียวผมก็ชอบนอนโซฟา
เออ
จริงมาก
อ๋อคุณเหรอ
ใช่
เพราะว่าคุณโดนไล่ออกจากห้องนอนใช่ไหมคะ
<laughs> ถุยเอาจริงโซฟามันอยู่หน้าทีวีทำอะไรง่ายจะหยิบอะไรกินก็ไม่รู้สึกผิด แล้วมันก็เค้งๆก็หลับไปเลย
เนาะ การนอนคุณมันเละเทะอย่างนั้นน่ะ
มันอเนกประสงค์เตียงมันดูเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทำอะไรไม่ได้ไม่ได้มากแต่โซฟา
ก็เขาไว้นอน นอนสิจ้ะนอนนอนนอนนั่งนั่งเรียกว่านั่งเข้าใจไหม
เออจริงเราไม่เคยคิดถึงจุดนั้นมาก่อนเลย
เออเตียงเอาไว้นอนเพื่อให้คุณหลับสนิทถ้าคุณน่ะหลับไม่สนิทการนอนคุณไม่ดีเสร็จคุณก็ สมองก็ไม่ดีเบอร์แบงก์อีกแล้วก็ออกซิเจนก็ไม่ดีโอ้ยแก่อีกหลายเรื่อง
ทำไมนอนโซฟาแล้วมันเหมือนถูกโดนด่าวะ
ได้
มันก็สบายดีนะโอเค
นอนหลับไม่สนิทเข้าใจป่ะนอนหลับไม่สนิทคุณภาพการนอนไม่ดีย้ำว่าถ้าสมมติมีแฟนก็คือเขาอยากนอนเตียงคุณก็ไปสามารถไปนอนได้
อ่ะ
นอนได้ครับ
แต่ถ้าเขาหลับแล้วคุณจะกระดึบตัวมาโซฟา
ก็ยกเว้นแต่เขาจะทำให้ผมหลับสนิทเลยนะฮะ
ว้า ก็คือตีหัวกระบาลเขานั่นเองค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะฮะผมก็แค่จะถามให้สาวๆทั้งหกคนได้สบายใจนะฮะเพราะผู้ชายคนนี้เป็นแนวที่ต่างออกไปแล้วอาจจะมีอะไรที่คุณตามหาก็ลองให้โอกาสตัวเองดู ชอบผู้ชายคนนี้ ให้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
นั่นไงล่ะฉันบอกแล้ว คุณคะดิฉันดีใจกับคุณด้วยค่ะ ดิฉันดีใจกับคุณด้วยและดีใจกับตัวเองด้วยค่ะ คุณคะคุณไม่แบ็คเอาท์ค่ะ
เอาละแสดงความยินดีด้วยฮะโอเคถือว่าเป็นข่าวดีดับไปยี่สิบเจ็ดคนเหลือสามคนตาล สุดท้ายคุณก็เลือกที่จะดับไฟ
หนูรู้สึกว่าการนอนอะสำคัญ
อืม
แล้วเวลาพักผ่อนเนี่ย เราทำงานพักเวลาพักผ่อนก็น้อยอะอยากนอนสบายอะแล้วในวันที่ถ้าเวลาว่างตรงกัน
อืม
มันนอนด้วยกันมันก็อยากกอดเปล่าวะ
อืม
เออ แล้วจะไปนอนทำไมโซฟา
ที่มันนอนคนละทางสองทางมันดูประหลาด
อ่ะถูกต้องค่ะใช่
อืมโอเค โดนัทและสายป่านเอาละฮะอีกสองสาวที่เซฟผู้ชายคนนี้ไว้ทำไมคุณถึงเลือกที่จะเปิดไฟฮะ
คือก็ไม่ได้มีปัญหากับการนอนเขาเลยค่ะ คือสมมติว่าถ้าโซฟามันตัวเล็ก ก็สามารถเอาโซฟาสองตัวมาประกบแล้วก็นอนข้างกันก็ได้
อ่า
หรือว่าจะนอนแบบนอนล่างนอนบนก็ได้นะแล้วแต่
ฮะ
อ๋อ
เออเออไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แก้ไขดี
ใช่เอาโซฟาแล้วก็มานอนด้วยกัน
สายป่านล่ะครับทำไมคุณเลือกที่จะเปิดไฟให้เขา
หนูก็นอนบ้านหนูเขาก็นอนบ้านเขาก็ มันก็
อืม
separate กันอยู่แล้ว
ไม่เห็นจะไม่เห็นจะมีปัญหาเลยนี่หว่า
ใช่ค่ะ
เขาจะนอนไงก็เรื่องของเขาถูกไหม
อ๋อก็จะยืนพิงเสาก็เรื่องของเขา
เออจริง เออก็จริงสูงเธอ
ส่วนอื่นๆคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ค่ะ
เออจริง
เอาละ